ได้ไหมเหงาเหมือนกันบ้างไหม คงตานอนแล้วหัวใจก็ยังวุ่นวายจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร ไม่อยากอยู่แบบเหงา
เฟมสวัสดีวันศุกร์และแน่นอนวันพรีวันหยุดและวันที่ หลายคนก็การลงทุนประสบความสำเร็จและเหมือนกันค่ะเหรียญนี้มีสองด้านเสมอถ้าคนหนึ่งสำเร็จ อีกคนหนึ่งก็อาจจะต้องพ่ายแพ้ใช้คำว่าพ่ายแพ้เลยนะ ดีไหม
ถูก
ถูกไหม
ถูกครับ
หวยกินอ่ะเราเรียกว่าอะไรอ่ะชนะเหรอ
ไม่
พ่ายแพ้อยู่แล้ว
ไม่แพ้
เราเรียกว่าความพ่ายแพ้คุณผู้ฟังมันคือความพ่ายแพ้แต่มันเป็นความพ่ายแพ้ที่ เรายินดีที่จะเดินเข้าไปเสี่ยงโอ้โหเป็นไง
รู้ว่าเสี่ยง
คือถ้า <coughs> แต่คงต้องขอลอง
<chuckles> ถูกครับ
เอาจริงๆถ้าเราจะพูดถึงการเสี่ยงโชคแบบให้มันดูมีแบบ เรื่องราวเราจะพูดได้ว่าอะไรดีบ้างเพราะวันนี้มันเป็นวันที่หนึ่งกันยายนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เฟสที่สามถ้าเราจะแบ่งมันเป็น สามเฟส ก็เฟสละสี่เดือน
ครับ
แต่ถ้าเราจะแบ่งมันสี่เฟสงั้นก็เฟสละสามเดือน
อือฮึ
เราแบ่งอย่างเงี้ยเราจะเหลือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของปีละ เราจะยังไงต่อไปถูกป่ะ
ครับ
ผ่านมาแล้วสองในสามอ่ะคุณผู้ฟังเราใช้เวลากับปีนี้ได้เร็วนะอ้อมว่ามันอาจจะรู้สึกเร็วกับปีอื่นๆด้วยซ้ำในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเพราะว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็เริ่มออกจากบ้านกันมาใช้ชีวิตกันปกติโควิดเริ่มอยู่กับเราอย่างเป็นปกติขึ้นไม่ได้เป็นมิตรนะคะคำว่าเป็นปกติในที่นี้คือ เออเป็นการรักษา
อืม
เอ่อเดินข้างนอกใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่หน้ากากบ้างก็แล้วแต่ แต่หยิบขึ้นมาใส่บ้างเวลาถ้าเกิดว่าไปในที่ที่มันจอแจหรือมีคนบอกว่าเฮ้ย ช่วงนี้มันกลับมาอ่ะถูกไหมพี่กวงแต่บางคนก็เลือกที่จะใส่ตลอดเหมือนเราก็ยังยังยังใส่อยู่แล้วก็ยังพกอุปกรณ์ล้างมือทำความสะอาดมือทำนู่นนี่นั่นมันก็เรียกได้ว่ามันก็
ครับ อือฮึ
เป็นวิถีที่เข้ากับเราแล้วมันไม่มีอะไรขัดเขินแล้วตั้งแต่ปีต้นปีปลายปีที่แล้วจนต้นปีแล้วมาถึงตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่ออกมาทำงานปกติแล้วนะคะแทบจะไม่มี work from home แล้วปะ
ถูก
มีไหม
ผมว่ามี มีก็จะเป็นนโยบายใหม่ของบริษัท
มีน้อยลง
อะไรอย่างงี้มากกว่าอืม
บางบริษัทยังให้อยู่
ใช่
รุ่นน้องอ้อมที่อ้อมรู้จักก็จะมีว่าบางทีก็มี work from home ได้ week ละหนึ่งวัน rotate กันไปว่าใครจะเข้าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังมีอยู่แต่ก็ไม่ได้
ใช่ๆอืม
ตลอดเหมือนตอนนั้นแล้วนะคะเพราะอะไร สิ่งที่น่าสนใจถ้า work from home มันแบบว่าใช้ได้จริง ๆ แล้วทุกคน happy จริงๆอ่ะเรารู้จัก Zoom อยู่ไหมพี่กวง
ครับ
ไอโปรแกรม Zoom
ใช่ ๆ
แอปพลิเคชันอันนี้นะแพลตฟอร์มนี้ใช่ไหม <coughs> เรารู้จักมันดีถูกไหม
อือฮึ ใช่ครับ
เพราะมันเหมาะสำหรับมอนิเตอร์เป็นแบบคุยงานกันเป็นแบบรีโมทใช่ไหมทำงานอย่างนี้ได้ใช่ไหมคุยกันมองเห็นประชุมกันแล้วก็สารพัดใช่ไหม
ครับ
ขนาดตอนเช้าตอนที่จัด Green Morning อ่ะเรายังใช้ไอ้พวกสไตล์แบบ เราใช้อะไรนะพี่กวง StreamYard ใช่ไหม
StreamYard ใช่ครับ
เราก็ใช้อะไรแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยมันก็ทำให้มันการทำงานบางอย่างมันง่ายขึ้น แต่ Zoom เอง ที่เราคิดว่าเขา work from home ได้แน่ๆ ถูกไหมเพราะเขาทำอาชีพที่เกี่ยวกับมอนิเตอร์คนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ ถูก ๆ
รีโมทออกจากข้างนอกอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมเขาเรียกคนกลับออฟฟิศนะ
อืม
เขาเรียกคนกลับออฟฟิศที่ head office เลย เพราะว่ากลับมาทำงานจ้ะ
อืม
อ้าวเห็นไหม
พอถึงที่สุดแล้วอะเนาะอืม
ทำสิ่งนี้ เพราะทำสิ่งนี้ให้คนอื่นทั่วโลกใช้เลยนะแต่ถึงที่สุดเรากลับมาจ้ะเราเอาตัวคนกลับมาให้เห็นเป็นแบบเป็นร่างกายเป็นอะไรกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็มันก็เข้าสู่ลูปปกติ
อืม
นั่นแปลว่าคุณผู้ฟังขาเมื่อคุณทำงานมาประมาณสองในสามของปี และหลายคนก็ทำงานหนักด้วย เพราะว่าเหมือนว่าเราต้องขยับตัวให้เร็วขึ้น จากช่วงที่บางคนรู้สึกสูญเสียที่ผ่านมา หรือไม่ได้ขยับตัวมากเสียโอกาสใดๆก็ตาม มันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยง่าย เพลีย burnout หรืออะไรก็แล้วแต่ เดือนนี้ไม่มีวันหยุดพิเศษนะคะ เมื่อวานบอกแล้วหนึ่งกันยาเข้ามาไม่มีวันหยุดพิเศษ <coughs> จะมีที่ตุลานะคุณผู้ฟัง ตุลาจะยังพอมีวันหยุดพิเศษ
อือฮึ
พฤศจิกามันอ๋อไม่แน่ใจอ่ะ มีป่ะพี่กงพฤศจิก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนว่าจะไม่มีหรือเปล่า
ไม่มี
แล้วมาอีกทีอะธันวา เพราะฉะนั้นวันลาของใครที่เราเคยคุยกันเคยติ๊กกันไว้คุณผู้ฟัง ใช้ได้ใช้ซะ <coughs> จริงป่ะพี่กวง
จริงครับ
ใช้ได้ใช้ซะ จะล่อสักกลางวีคก็ได้นะ หรือจะเอาให้มันเป็นสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือจันทร์อังคาร หรือหรือเสาร์อาทิตย์จันทร์ถูกป่ะ
ถูก
ใช้ไปเถอะคุณผู้ฟัง ใช้สักนิดเพื่อชีวิตของเราที่มันจะได้มีพลังงานสำหรับอีกสามเดือนที่เหลือของปีนี้นะคะ อยากให้คุณได้ใช้วันหยุดไม่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
ใช่ ๆ
ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัด
อืม
อาจจะหยุดอยู่บ้านแล้วบอกตัวเองว่าจะไม่ทำอะไรเลยทั้งสิ้น ในวันนี้จะไม่ดูทีวีจะไม่จะไม่อะไรเลยก็ได้
อืม
ลองตั้งใจหยุดดูนี่เปิดไมค์มาทำไมยุให้คุณหยุดงานมาพี่กวง
<chuckles> พักผ่อน ร่างกายมันต้องการการพักผ่อนบ้าง อืม
จริง ๆ นะ คือเราอย่าเอาเราไปเทียบกับคนอื่นเนาะ
อืม
คนอื่นไม่หยุดได้ เราอาจจะไม่หยุดไม่ได้ แต่ถ้าบางคนเรารู้สึกว่าเออเขาหยุดแต่เราไม่หยุดไม่เป็นไร
อืม
ก็ไม่ต้องหยุดถ้าหยุดแล้วอึดอัดก็ไม่ต้องหยุด
ใช่ๆ อืม อืม
เอาที่สบายใจแต่แค่เตือนไว้ว่าบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราเหนื่อยจนเกินไป หยุดได้ก็หยุดนะคะ แล้วคนที่น่าเป็นห่วงอีกคนคือ คนที่ขับรถบริการทั้งหลายงานบริการน่ะหยุดได้ก็หยุดบ้างก่อนที่เราจะไปบริการใคร
อืม
เราอย่าลืมบริการใจเราด้วยนะคะอุ้ยคนลุ้นหวยค่ะวันนี้คุณผู้ฟัง วันนี้หวยออกนะคะเอาใช้คำว่าลอตเตอรี่ค่ะ
อือฮึ
อย่าใช้คำว่าหวยเอาเลขหน้าสามตัวค่ะ ครั้งที่หนึ่งห้าสองหนึ่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง หกอะไรพี่กงหกแปดสองหรือหกเก้าสองนี่ถ้าตรวจสายตาก็สอบตกอ่ะ เอ้ยอ่านไม่เห็นนะหกเก้าสองหรือหกแปดสองไม่รู้อะแต่เลขท้ายสองตัวคือเก้าหนึ่งแน่แน่อ่ะคุณผู้ฟังถูกไหมหรือถูกกิน
E F M Shock News.